เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jitty นะครับนะ ใครสงสัยว่าทำไมเมื่อกี้นี้ผมถึงปิดไลฟ์ไปนะครับ จริงๆผมไม่ได้ปิดไลฟ์หรอก แต่มันปิดเองเว้ยมันปิดแบบ auto ไปเลยเออก็เลยมาอัดต่อนะครับนะเกม Brookhaven นะครับนะ คือผมไม่รู้ว่าจะคือคืออินเทอร์เน็ตมันเป็นอะไรนะมันบอกว่าแบบคืออินเทอร์เน็ตผมกากมากคือเขาบอกว่าแบบ คือแบบขาดการเชื่อมต่อแล้วมันก็ปิดไลฟ์ไปเลย มันเป็นแบบเนี้ยคือคืออินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยดีอาจจะเป็นเพราะแบบเอาแล้วมันน่าจะมีที่ทั่วโลกไหมมั้ง มาแหลก วันนี้ครับ บ้านนี้ไม่มีระเบิดไม่ใช่เหรอ เออ บ้านนี้ไม่มีระเบิดดิ บ้านนี้อ่ะบ้านนี้มีระเบิด อะไรอ่ะ ทำอะไรกันข้างบนอ่ะ เขาทำอะไรกันข้างบนอ่ะ ไปเออนั่นแหละเฮ้ยมันเข้าง่ายอ่ะมันเข้าง่ายเกิน เข้าง่ายเกินครับพี่เข้าง่ายเกินครับพี่ โอ้ my god bro โอเคดีท่านดีท่าน เกือบไปแล้วไปเออเข้าไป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 เออนั่นแหละ โอเคใช่ครับผมทำสำเร็จแล้ว yes เงินก้อน เงินก้อนใหญ่ครับผม เงินก้อนใหญ่ครับผมฮ่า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  ผมขโมย มันเข้ามาได้แล้วนี่อะไรอ่ะ โอเคต่อไปเราไปบุกที่อื่นกันไหม ไม่ดีกว่าเขาดูแหละว่า เฮ้ยเฮ้ยหมายความว่าคนนี้เขาก็จะสร้างบ้านใช่ไหมมาแล้วนี่ก็สร้างดิ เดี๋ยววิ่งเข้าไปเลยถ้าเกิดเขาสร้างปุ๊บผมวิ่งเข้าไปเลย ไปไปไปวิ่งไป อืมเป็นบ้านแบบ ผมคิดว่าคุณคิดว่าผมไม่รู้หรอว่าบ้านว่าบ้านแบบว่าบ้านแบบนี้ มีแบบมีระเบิดอะคิดว่าไม่รู้หรอ ฮะ คิดว่าไม่รู้หรอนี่เปิดเพลงด้วยอะ อ่ะเปิดเพลงด้วย <laughs> ทำเป็นล็อกประตูทำเป็นล็อกประตู ทำเป็นแบบทำเป็นแบบเออจะไปจะไป <laughs> ไม่หลอกผมยากโอ้ ไป เออ นั่นแหละ ไป ไปดิ โอ้ยใส่ไปฟังอีก เออ แบบนี้แหละ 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 อะไรวะเนี่ย โอเคไป ไปครับ ผมแล้วก็ ขยายตัวให้ตัวเองใหญ่ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ระเบิดที่นี่ทิ้งซะ แล้วก็ตายไปซะ หยิบเงินมา เรียบร้อย ผมได้เงินนี้มาอย่างง่ายดายครับผม เพื่อนเก่งวะล่ะ เก่งวะล่ะ อึ้งอะดิ อึ้งเลย เขาอึ้งเลย นี่เขาเขาเลยเขาไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรดี คือเขาคิดว่าแบบโจรโจรอย่างผมไม่รู้ใช่ไหมว่าว่าพวกระเบิดมันอยู่ตรงไหนอะเขาไม่รู้ใช่ไหม ฮะ ฮะ เงินของแกได้ถูกขโมยไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่า โอเคต่อไป ไม่ที่ไหนกันต่อดี ไปไปต่อดีกว่า อะไรเนี่ย อะไรเฮ้ยเฮ้ย ลูมิเหรอ ทำไม นี่ไม่ใช่ลูมินะลูมิหน้าตาไม่ใช่แบบนี้ เอ้ยอันนี้คืออะไรบอสอ่านไปสิ ฮะฮะ ฮะฮะอะไรเนี่ย โอ้ มาเรามาระเบิด ระเบิดระเบิดตาย เราต้อง ฆ่าสิ่งนี้ โอ้ โอเคระเบิดไปหนึ่ง มั้งไม่รู้ เออนี่อะไรเนี่ยเขาบอกว่า help อะไรเนี่ย เออ help Hasi อะไรเนี่ย help Hasi คือทำไมทำไมแบบนี้มีบ้านน้อยอย่างเงี้ยเฮ้ย คือคือเขาจะไม่ทำอะไรเลยเหรอ อ๋อเขาเขาน่าจะทำอ่า อะไรเนี่ย คือคืออันอันอันคืออันนี้หน้าตาเหมือนคนไทยอ่ะ คนไทยคนไทยไหม ไม่รู้อ่ะ อืมเราควรทำอะไรต่อดี เฮ้ย เฮ้ย stalker stalker เอาคนนั้นคนเดิมคนนั้นคนเดิมครับโหเสียดาย เอองั้นทำไมดี เฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้เขาอาจจะเขาอาจจะไป บ้านนึงเนี่ยคือคือพวกแบบ emo เนี่ยพวกคนที่แบบชอบไว้ผมสีขาวอ่ะเขาจะเขาจะไม่เน้นสร้างบ้านนะเขาจะเน้นเดินไปเดินมาเนี่ยเออแล้วก็แบบโยกขวาไปมาวันๆอ่ะเออเขาจะทำแบบเนี้ย เออ Anyone playing พี ที เอฟ ซี กัก อะไรอะ Help ฮาซี่เหรอคนที่คาเมื่อกี้เหรอฮาซี่ คือคนที่คาเมื่อกี้นี่คือคาคาซี่เหรอเฮ้ย เผื่อมันมีบ้านหลังอื่นนะทุกคน เผื่อ อันนี้ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ยขอดูหน่อยโอ้โห โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย เอาจริงดิ บ้านมันดูแบบ มันดูมีหลาย มันดูมีหลายชั้นจังเลยอ่ะ ผมไม่ยอมอ่ะผมถึงผมไม่แค่พรีเมียมถึงผมไม่แค่พรีเมียมแล้วก็อะไรอีกถึงผมไม่แค่ เอ่อ อัปเกรดอันนี้แล้วก็ แล้วก็พรีเมียมแล้วก็ horse face speed music แล้วก็ fire on แล้วครั้งต่อไปผมจะซื้ออันนี้แหละเพนท์เฮาส์แต่แต่ผมก็แต่ผมก็แบบผมก็อย่างนั้นผมก็มีอ่ะอย่างนั้นผมก็มี game pass อ่ะสองร้อย Robux ไม่ใช่สองร้อย Robux รวมกันทั้งหมดสามร้อยสี่ร้อยอ่ะเออมาดิมาดิเอาจริงคนอื่นเขาน่าจะมีตั้งนานแล้ว <laughs> เอ่อคาโลคาโลพาเกะอะไรเนี่ยภาษาอะไรภาษาทากาล็อกเหรอเออไปอือหือได้เพราะว่ามันต้องมีคนมาสร้างบ้านไหมฮะอ่ะมาดิแก้แค้นมามาแต่เขาไม่ทำอะไรผิดก็เถอะแต่ผมไม่ยอมหรอกแล้วนี่อะไรอะปาร์ตี้กันเหรอฮะนี่คืออะไรมาปาร์ตี้กันเหรอโอ้โหปาร์ตี้สังสรรค์โอเคตุ้มระเบิด <laughs> เขางงเลยระเบิดอะไรนักหนานี่งงไปซะโอเคแล้วกลับไปกลับไปที่ล็อบบี้กันดีกว่าเดี๋ยวจะไปตั้งฐานของเราแล้วเราควรทำอะไรต่อดีต้องไปวางแผนครับต้องไปวางแผนฉันต้องไปวางแผนวางแผนนี่อะไรตัวอย่างสูงเลยอืม <laughs> ฮะใครทำไมเขาหน้าตาแปลกๆแบบนี้นี่คือใครเอาผม save ตัวละครไว้ก่อนกด save ตัวละครไว้ก่อนนะเออนี่แหละเราเขียนว่า bandit bandit เออแล้วนั้นก็เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นอันนี้ให้ให้ให้ทุกคนแบบให้ทุกคนไม่สงสัยผมว่าผมเป็นโอ้ผมเป็นโจรให้ทุกคนไม่สงสัยผมเปลี่ยนตัวเป็นคนปกติให้ทุกคนไม่สงสัยผม แต่เขาก็ดูชื่อเขาก็รู้แล้วไม่ใช่หรอ แตะตัวผมเขาก็รู้แล้วไม่ใช่หรอ ฮะ แล้วนี่อะไรอ่ะ มายืน เอ เอฟ เค เหรอ อืม เนี่ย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 อย่างที่ผมบอก เนี่ย คือมันมันไม่ทำอะไรอ่ะ ยืนอยู่ตรงล็อบบี้แล้วส่ายหัวเนี่ย คือแบบ คือแบบเก๊กหล่อไง เก๊กหล่อใส่ผู้หญิง ให้ผู้หญิงเขามาชอบ แล้วก็แบบเวลาผู้หญิงมาทักก็ไม่สนใจแล้วก็โยกหัวไปอย่างเดียว เปิดเพลงแล้วก็โยกหัวไปอย่างเดียว เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย ผู้ชาย emo อ่ะ เออ อ๋อเขาเขาเปลี่ยนชุดอยู่ ผมไม่รู้จักเขานะ อ่า อันนี้นี่เหรอ นี่ไงแฮซี่แฮซี่แฮซี่อะไรอะแฮซี่ไซ่ เซ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเรียกว่าถอดเสื้อ เอ่อ ชื่อไซอีน ชื่อชื่ออะไรของเขาอ่ะ อ่ะ เดี๋ยว ฮะเนี่ยครับ โอเค ฮะให้ใคร ให้ผมเหรอ คือ ไฮอ่ะ แล้วไง หาให้รอบเดี๋ยวนะ โอเคทุกคน นี่คือแผนนะ ผมจะปล่อยให้เขาพูดคุยกับผมไปก่อน แล้วกันผมก็จะหนีไปเลย โอเคนี่ครับจังหวะนี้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 หนีหนีดิวะหารถหารถ เออ เขาตามมาใช่ไหมตามมาด้วยเขาตามมาเขาตามมาหนีไม่ต้องไปสนใจหนีเพื่อนหนีไป หลบดิ โอ้ โอเคเขาไม่ตามมาทุกคนโอเคโชคดีไปเฮ้ยตามมาเลยเฮ้ย ตามมาสตคือคือเขาไม่ได้อะไรเขาไม่โอเคโอเคไม่ตามมาโอเคถึงเวลาระเบิดบ้านเขาถึงเวลาระเบิดบ้านเขา ระเบิดบ้านเขาให้กระจุยกระจาย แอบตามเข้าไปแอบตามเข้าไประเบิดบ้านเขา จะแปลงแปลงร่างเป็น bandit สุดโหดแล้วก็ไประเบิดบ้านเขาให้มันระเบิดไปซะ โอเคไป จอดทำเป็นทำเป็นแบบจอดรอเออทำเป็นแบบจอดรอแบบกำลังจอดอยู่กำลังจอดอยู่ทำเป็นแบบทำเป็นแบบแค่แค่แบบ เอ เอฟ เค เออประมาณนั้นประมาณนั้นอะ รอรอบ้านเร็วเร็วเปิดดิ เปิดดิบ้านอะเร็วเร็ว ได้เปิดดิอะไรมาควรมันเป็นบ้านที่ไม่มีระเบิดด้วยเอ๊ะหรือมีเราควร สำรวจให้ครบก่อนไหม ฮะมันมีบ้านหลังใหม่เหรอเนี่ย อันนี้บ้านหลังใหม่เหรอ ทำไม บวน ทำแบบทำแบบเป็นคนดีก่อน ทำแบบเดินไปเดินไปเดินไปเดินมา แบบ Hi I'm your neighbor ประมาณเนี้ย เออ Hi I'm your neighbor โอเค ดิ้งดองดิ้งดอง อ่ะแล้วก็ Hi I'm your อ่ะ เอ่อ neighbor มันกดจากไงนะ นี่ Hi I'm your neighbor อ่างงเลย งงเลย neighbor อะไร ไม่มีบ้านด้วย โอเค โอเค รับทราบนะ โอเค ถือว่ารับทราบครับ โอเค จากนั้นเราก็จะมา ป่วนบ้านเขาครับ เพื่อ ถาม why อ่ะ คือ คือเขาให้ผมมาเพื่ออะไร ฮะ คือยังไง ให้มาชมบ้านเหรอ อ่าโอเค โอเค เออ โอเค โอเค เออก็ได้ ก็ได้ ก็ได้ โอ้คือ คือเขา คือเขาอวดบ้านตัวเอง โดยที่เขาไม่มีพรีเมียมด้วยซ้ำ เออโอเค โอเค โอเค อ่ะฮะให้ดู แล้วไงต่อ อะไรเนี่ย ไคลี่อะไรเนี่ย มาม่า ไคลี่ ใครคือไคลี่ หน้าตาเป็นยังไง ฮะ ไคลี่ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ตกใจหมดนึกว่าเพิ่มคน sit here ไหน sit ไหน sit ไหนอะนี่เหรอ ทำไมให้ sit ให้ อ๋อ ให้ดูทีวี อ๋อ ขอบคุณมากเลย อ๋อเขาให้เขาให้ผมดูทีวี อ่าแล้วดูอะไรเนี่ย โอ้แล้วก็ไม่ให้ผม roommate ด้วย คือ มอมแครี่ เขาร้องอะไรกันเนี่ย จังหวะนี้แหละ วิชาแกล้งตายอ้ว นี่โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย หนีเรียบร้อย นี่สิก็หนีได้ ผมงงอะอะไรคือมาม่าแครี่ มาม่าแครี่คือ คืออะไร คืออ๋อคือเขาเป็น ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคนไทยเหรอตกใจหมดเลยว่าคนไทยอ๋อคือเขาแบบคือเขาเป็นลูกของคุณแม่แล้วเขาอยากให้คุณแม่เขาอุ้มแต่คุณแม่เขาไม่ยอมอุ้มเข้าใจแล้วโอเค get แล้ว กลับมาแล้วอ่ะ วันนี้หนีไประเบิดระเบิดกันระเบิดไม่ใช่ตรงนี้นี่สระน้ำเออระเบิดบ้านระเบิดบ้านไปไป ล็อกประตู ได้ ได้ เช้านี้ใช่ไหม โอเค จบครับเซฟนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ